มีผลแล้วสาธารณสุขประกาศให้ผู้ขายใบกระท่อมต้องติดป้ายห้ามขายกับบุคคลสามกลุ่มมีกลุ่มไหนบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในเรื่องนี้ม้วนเดียวจบครับ สวัสดีแฟนข่าว PPTVOnline ครับราชกิจจานุเบกษานะครับได้เผยแพร่ประกาศกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมานะครับเรื่องการปิดประกาศหรือการแจ้งให้บุคคลที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายทราบถึงการห้ามขายใบกระท่อมซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วนะครับโดยสาระสำคัญนะครับก็คือให้ผู้ขายใบกระท่อมหรืออาหารที่มีส่วนผสมของใบกระท่อมนะครับมีหน้าที่ปิดประกาศหรือแจ้งเตือนให้กับผู้ซื้อณจุดขายนะครับแล้วป้ายประกาศเนี่ยนะครับต้องเห็นข้อความชัดเจนว่ามีข้อห้ามว่าห้ามจำหน่ายให้กับบุคคลสามกลุ่มในต่อไปนี้ หนึ่ง บุคคลที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สอง สตรีมีครรภ์และ สาม สตรีให้นมบุตรครับประกาศฉบับนี้นะครับให้มีผลนับรวมถึงผู้ขายผ่านระบบออนไลน์ด้วยนะครับว่าจะต้องมีการแจ้งเตือนหรือมีข้อความเตือนว่าห้ามขายให้กับบุคคลสามกลุ่มนี้ครับปัจจุบันนี้นะครับใบกระท่อมสามารถปลูกซื้อหรือว่าขายได้โดยไม่ผิดกฎหมายนะครับแม้ว่ามันจะมีสรรพคุณทางยาก็จริงครับคุณผู้ชมแต่ถ้าหากกินมากไปก็อาจจะก่ออันตรายให้กับร่างกายของเราด้วยนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราด้วยนะครับและครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามตอนต่อไปในเรื่องนี้ม้วนเดียวจบกับผมโตโต้ธนวัฒน์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ